แต่น้อยๆฝันอยากเป็นนั่นเป็นนี่ ใหญ่มากบ่ได้เป็นนั่นแต่ว่าเป็นนี่เอา สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกับโกมดรีวิวเมื่อนี้โกมดมีรถ รีโวมานำเสนอเลยจ้ะพี่น้องรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถสวยสภาพดีพี่น้อง ไม่แท้แลนอยู่สามหมื่นพี่น้องจ๋าเอามาย่างมาเบิงพี่น้องตัวนี้เขาบอกเลยว่ามีกล้องถอยน้ำเด้ออันนี้เด้อนี่เม็ดดำๆนี่กล้องจ้ะบ่แมนลิซซีดวงเด้อ รถคันนี้โกมดให้ดาวอยู่ เจ็ดบาทพี่น้องค่างวด หกพันเก้าร้อย บาทพี่น้องตลอดสัญญา แปดสิบสี่ ไปโลดเด้อเอาสนใจเงินสดบ่เอาไป สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องเอาเล่มเอารถไปโอนรถมาสตาร์ทฟังเสียงกัน ว้าว เสียงท่อโคตรเท่เลยอ่ะ นี่พี่น้อง กล้องถอย กันตำห่านตำเป็ดตำหมูตำหมา ตำผัว อ่ะอยากได้รถคันนี้ไปใส่งานมาหาโกมดอยู่เต็นท์โกมดรถมือสองจังหวัดอุดรธานีมาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน